รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สลามแล้วก็สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับครูอุในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ห่างหายกันไปหลายวันเลย มีใครยังจำครูอุและวิชาวิทยาศาสตร์ของครูอุได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้แล้วขอคนยกมือหน่อยค่ะ อ่า น่าจะจำกันได้บ้างบางส่วนนะคะ วันนี้ครูอุมาอีกแล้วนะคะ ก็จะมาชวนเด็กๆไปทำกิจกรรมเหมือนเช่นเคยค่ะ จากวิดีโอก่อนหน้าที่เด็กได้ดูมานี้นะคะ เด็กๆคิดว่าวันนี้เนี่ยครูอุเนี่ยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรคะ ถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วนะคะ ครูอุขอที่จะทวนเนื้อหาในคาบที่แล้วก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันจากคาบที่แล้วเนี่ยค่ะ เราได้เรียนในส่วนของโครงสร้างภายนอกของพืชกันไปแล้วใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้โครงสร้างภายนอกของพืชเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้ว เด็กๆพอจะนึกออกหรือเปล่าเอ่ย โครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ใบ ดอก ผล เมล็ด ลำต้น และรากนั่นเองค่ะทีนี้เรามาทบทวนกันอีกนิดนึงสิคะว่าหน้าที่ของใบดอกผลเมล็ดและรากเนี่ยมีหน้าที่อย่างไรบ้างค่ะสำหรับดอกนะคะ ดอกเนี่ยแต่ละพืชแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีดอกที่มีสีสันสวยงามนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ บางชนิดเนี่ยมีกลิ่นมีรูปร่างที่แตกต่างกันนะคะ บางชนิดก็มีกลิ่นที่ค่อนข้างจะหอมชื่นใจเลย แต่บางชนิดก็จะมีกลิ่นที่เราไม่ค่อยชอบนะคะ ทีนี้กลิ่นเนี่ยมีไว้เพื่ออะไร มีไว้เพื่อสำหรับล่อแมลงให้มาทำหน้าที่ผสมเกสรนั่นเองนะคะ เพื่อใช้ในการสืบพันธุ์นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับหน้าที่ของผลค่ะ ผลเนี่ยเกิดจากที่ ดอกเนี่ยค่ะเกิดการผสมพันธุ์กันแล้วนะคะ จะได้ออกมาเป็นผล ทีนี้ผลเนี่ยก็จะมีทั้งในส่วนของที่เป็นเมล็ด แล้วก็ส่วนที่เป็นเยื่อหุ้มเมล็ดนะคะ ผลเนี่ยลักษณะสำคัญของเขาเลยก็คือ หนึ่ง เรารับประทานได้ อย่างที่สองค่ะ ก็คือ สามารถทำให้งอกเป็นต้นใหม่ได้เองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหน้าที่ของ ใบค่ะ ใบของพืชส่วนใหญ่เนี่ยค่ะ จะมีลักษณะเป็นสีอะไรเอ่ย เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ ใบของพืชเนี่ยลูกๆมันดีมากเลยนะคะ ช่วยในการสร้างอาหารให้แก่พืชนั่นเองนะคะ โดยอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ที่ใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ทีนี้อ่ะเรารู้หน้าที่ของใบไปแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ในส่วนของลำต้น พืชแต่ละชนิดเนี่ยค่ะ มีลำต้นที่แตกต่างกันใช่ไหมคะอ่ะทีนี้มีลำต้นที่แตกต่างกันแล้วนะคะ บางชนิดก็เป็นแบบต้นตั้งตรง บางชนิดก็เป็นแบบเลื้อยนะคะ ทีนี้ลำต้นมีไว้เพื่ออะไร เพื่อใช้ในการชูกิ่ง ก้าน ใบ และดอกนั่นเองค่ะ ส่วนโครงสร้างสุดท้ายเลยค่ะ อยู่บริเวณที่ติดกับพื้นดินนะคะ อยู่หรือว่าอยู่ใต้ใต้ดินนั่นเองนะคะ ก็คือในส่วนของรากค่ะ รากทำหน้าที่อะไรเอ่ย รากทำหน้าที่ในการ ดูดแร่ธาตุที่อยู่ในดินนะคะ ดูดน้ำ ดูดแร่ธาตุนะคะ ซึ่งรากก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันนะคะ ดังเช่นภาพที่ครูให้ดูนี่เลยค่ะ อ่า เมื่อเด็กๆรู้โครงสร้างของพืชไปแล้วนะคะ รวมถึงหน้าที่กันไปค่ะ ครูจึงชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมเพื่อ ตอกย้ำความเข้าใจของเรานะคะ โดยกิจกรรมนะคะจะเป็นกิจกรรมในหนังสือเรียนหน้าที่ หกสิบห้า ค่ะอ่ะ หน้าที่ หกสิบห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นในส่วนของข้อสองและข้อสามค่ะ ข้อสอง ขีดถูกในวงกลมของภาพที่ตรงกับข้อมูลที่กำหนดให้นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ส่วนที่พืชใช้ในการสืบพันธุ์คือ อ่ะเด็กๆลองดูสิคะว่าจะเป็นภาพไหนดีนะ ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามคะ ที่พืชใช้ในการสืบพันธุ์นะคะ เด็กๆสามารถเลือกคำตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะคะ เมื่อเด็กๆทำข้อหนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปมาดูในส่วนข้อที่สองกันลูก ข้อที่สอง ส่วนที่พืชใช้ในการสร้างอาหาร เอ๊ะ เมื่อกี้ครูอู้พูดไปแล้วส่วนไหนนะ สร้างอาหาร ภาพที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ภาพที่หนึ่งเป็นส่วนของอะไรเอ่ย เป็นส่วนของรากนั่นเองนะ ใช่หรือเปล่านะ อ่ะ ถ้าใช่เราก็ใส่เครื่องหมายถูกนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องใส่นะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สองก็คือ ใบไม้นะคะอ่ะภาพที่สองเป็นส่วนของใบ และภาพที่สามก็ยังเป็นรูปในรูปของใบเช่นเดียวกันค่ะ อ่ะ พืชใช้ในการสร้างอาหารคือส่วนใดนะคะ เด็กๆสามารถขีดถูกได้ในภาพเลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม โยงเส้นจับคู่ภาพผลและเมล็ดให้ถูกต้อง อีกครั้งหนึ่งค่ะ โยงเส้นจับคู่ภาพผลและเมล็ดให้ถูกต้อง จะเห็นนะคะว่าฝั่งที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ยเป็นในรูปของผลนั่นเองนะคะอ่ะผลต่างๆเลย ส่วนในด้านทางด้านขวามือเนี่ยค่ะจะเป็นรูปของเมล็ดของผลนั้นๆนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆก็จะต้องใช้ไม้บรรทัดในการโยงจับคู่ว่าเมล็ดใดคู่กับผลใดนะคะ อย่างเช่นภาพที่หนึ่งค่ะ เป็นส่วนของภาพแตงโม ภาพที่สองแตงกวาค่ะ ภาพที่สามอะไรเอ่ย ภาพที่สามมะม่วงนะคะ ภาพที่สี่ขนุน เอ๊ะ รู้จักไหมขนุนค่ะ และภาพที่ห้าค่ะ คือลำไยนะคะ ภาพที่ห้าคือลำไยนะคะ ดังนั้นเด็กๆลองจับคู่กันดูสิคะว่าเราเนี่ยรู้จักผลไม้ทั้งห้าชนิดนี้หรือเปล่า อ่ะ คนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ตบมือให้ตัวเองดังๆไปเลยค่ะ ทีนี้ก็มาถึงในส่วนของกิจกรรมที่เด็กๆได้ดูกันไปในตอนต้นคลิปนะคะ วันนี้ค่ะครูอู้ชวนเด็กๆมาทำกิจกรรมในการศึกษารากลำต้นใบของหอมแดงนั่นเองค่ะ อ่ะ หอมแดงเนี่ยเด็กๆน่าจะรู้จักกันนะคะ ก็คือเป็น เป็นอะไรเอ่ย เป็นวัตถุดิบที่อยู่ภายในครัวของเรานะคะ เป็นเครื่องแกงที่อุมมีใช้ในการประกอบอาหารต่างๆนั่นเองค่ะ ทีนี้กิจกรรมในวันนี้นะคะ ประกอบด้วยวัสดุอะไรบ้าง อย่างที่หนึ่งค่ะ หอมแดง กรรไกร ขวดน้ำที่เป็นขวดพลาสติก และ น้ำเปล่านั่นเองค่ะอ่ะ ประกอบไปด้วยสี่อย่างนะคะครูขอให้เด็กๆได้เตรียมนะคะอาจจะเตรียมด้วยตัวเองแล้วก็อาจจะเตรียมร่วมด้วยกับผู้ปกครองนะคะเนื่องจากว่า คลิปนี้เนี่ยจะมีการใช้อุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะมีคมนะคะดังนั้นการกระทำของเด็กๆนะคะขอให้มีผู้ปกครองร่วมด้วยนะคะ สำหรับขั้นตอนที่หนึ่งค่ะเมื่อเด็กๆนำหอมแดงจากในห้องครัวของตัวเองแล้วนะคะก็มาทำการคัดหอมแดงในลักษณะหัวที่ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะอย่างที่หนึ่งเลยค่ะดูจากหอมแดงที่จะต้องเป็นหัวใหญ่นะคะหัวใหญ่ในที่นี้นะคะไม่ใช่หัวที่อยู่รวมกันหลายๆหลายๆหัวนะคะอาจจะต้องเป็นหัวเดี่ยวๆนะคะพอเป็นหัวเดี่ยวๆแล้วนะคะเปลือกด้านนอกของเขาเนี่ยจะต้องไม่มีสีดำหรือไม่มีราอยู่นั่นเองนะคะอ่ะจะต้องไม่เป็นสีดำหรือว่ามีราอยู่นั่นเองค่ะอาจจะผิวสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นๆนะคะทีนี้ เมื่อได้หัวหอมที่สมบูรณ์แล้วนะคะเราลองพลิกมาด้านล่างค่ะด้านล่างของเขาเนี่ยค่ะที่จะเป็น เหมือนส่วนรอยต่อกับกับรากนะคะบาง บางหัวเนี่ยก็ยังมีในส่วนของรากเก่าอยู่นะคะถ้ามีรากเก่าอยู่นะคะเราก็ทำการตัดรากเก่าออกสักเล็กน้อยนะคะอ่ะทำการตัดรากเก่าออกสักเล็กน้อยค่ะ เมื่อตัดรากเก่าออกไปแล้วนะคะทีนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะเป็น ลักษณะของแข็งๆเมื่อเราจับนะคะเป็นแข็งๆตรงนั้นจะเป็นในส่วนของลำต้นของหัวหอมนะคะอ่ะนั่นก็คือลำต้นของหัวหอมนั่นเองค่ะหัวหอมเนี่ยค่ะประกอบไปด้วยลำต้นที่เป็นขนาดเล็กมากเลยนะคะก็คือแบบช่วงแบบสั้นๆมากเลยค่ะอันนี้ก็คือหัวหอม นะคะทีนี้ เมื่อเราได้หัวหอมที่สมบูรณ์แล้วผิวเรียบนะคะมีในส่วนของ พื้นด้านล่างนะคะที่เป็นรอยต่อของรากก็คือลำต้นเนี่ยค่ะของเขามีอยู่ด้วยนะคะด้านบนก็ ไม่มีการแตกหน่อนะคะจากนั้นก็เตรียมหัวหอมจำนวน สองถึงสาม หัวในลักษณะเดียวกันค่ะ ทีนี้เราลองมาแกะดูกันสิคะว่าทำไมครูถึงต้องเลือกหัวหอมที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อแกะออกมานะคะจะเห็นไว้ว่า หัวหอมจะ หอมแดงนะคะจะเป็นลักษณะของออกม่วงๆชมพูชมพูนะคะแล้วก็จะเห็นเหมือนเป็น เป็นชั้นของเนื้อหัวหอมนะคะที่จริงเนี่ยค่ะในส่วนที่เป็นชั้นวงกลมเนี่ยค่ะจะเป็นในส่วนของใบนะคะอ่าเป็นในส่วนของใบของเขาค่ะลูกนะคะไม่ใช่ลำต้นนะคะอันนี้เป็นส่วนของใบ เมื่อแกะเปลือกออกนะคะ เดี๋ยวครูจะลอง ผ่าให้เด็กๆดูค่ะว่าใบของเขาเนี่ยค่ะซ้อนกันอยู่นะคะ อ่านี่ก็คือในส่วนของใบที่อยู่บริเวณนอกสุดนะคะ ด้านนอกสุดของเขาค่ะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อ่าเห็นไหมคะว่าเมื่อแกะออกมาหัวหอมแบบนี้นะคะจะเป็นหัวค่อนข้างที่สมบูรณ์นะจ๊ะไม่มีรางที่เป็นสีดำนะคะ หรือว่าไม่มีแบบที่เป็นหน่อหรือที่งอกออกมาแล้วนะคะ แบบนี้สามารถนำไปใช้ในการปลูกหรือทดลองในวันนี้ได้ค่ะ หัวหอมแดงที่จะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะใช้อยู่ด้วยกันประมาณ สองถึงสาม หัวนะคะ โดยจะต้องมีลักษณะที่ครูอุ๊บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะ อุปกรณ์ที่สองก็คือขวดพลาสติกใสค่ะ ขวดพลาสติกใสเนี่ยค่ะ ปกติขวดพลาสติกใสจะมีส่วนของที่เป็นคอดใช่ไหมคะ ที่เป็นคอดอยู่บริเวณตรงกลางอ่ะตรงนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ ตัดขวดพลาสติกกันค่ะ แต่ว่าให้ตัดเลยที่คอดขึ้นมานิดนึงนะคะ ขวดแต่ละขวดอาจจะไม่เหมือนกันกับคุณครูนะคะ แต่ไม่เป็นไรเลยค่ะอ่ะ ตัดขึ้นมานิดนึงค่ะ ของกูก็คือตัดมา ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งข้อของของขวดพลาสติกนะคะ ก็คือเลยขึ้นมาค่ะ ก่อนตัดก็ตอนแรกปิดฝาอยู่นะคะ ปิดฝาก็ตัดไม่ได้เนาะ มันมีลมอัดอยู่ก็เปิดฝาเพื่อให้ลมออกนะคะ จากนั้นนำกรรไกรที่เราเตรียมลูก นำกรรไกรที่เราเตรียมนะคะ ตัด ขวดพลาสติก ออกเป็นส่วนที่หนึ่งแล้วก็ส่วนที่สองหรือว่าด้านที่เป็นท้ายหรือด้านที่เป็นปากขวดนั่นเองค่ะ อ่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือขวดพลาสติกที่เราตัดแล้วนะคะ แต่ว่าทีนี้เรายังมาตัดต่อค่ะในส่วนที่เป็นฝาขวดค่ะ เนื่องจากว่ามันจะมีลักษณะที่ยาวนะคะทำให้บังแสงแดดที่จะใช้ในการทดลองในวันนี้ค่ะ ก็เลยตัดขวดนะคะ ตัดในส่วนของปากขวดอีกนิดนึงค่ะ เล็กน้อยนะคะ ตัดออกประมาณนี้ค่ะ โอเค นี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำลูก เติมน้ำลงไปในส่วนที่เป็น ท้ายขวด ส่วนที่เป็นส่วนด้านล่างของขวดนะคะอ่ะเติมน้ำลงไปพอประมาณค่ะ จากนั้นนำส่วนที่เป็นฝาขวดนะคะ ไป วางค่ะ จะเห็นได้ว่าฝาขวดที่เราวางเนี่ยมันจะต้องไม่จมลงไปในน้ำนะคะ ต่อไปก็ใส่หัวหอมหนึ่งหัวลงไปในน้ำหนึ่งขวดนะคะ จากนั้นมาดูระดับน้ำกันค่ะ ระดับน้ำในขวดพลาสติกเนี่ยให้อยู่ปริ่มปริ่มอ่าให้อยู่ปริ่มปริ่มก็คือประมาณแบบเสมอกันกับ ปากขวดนะคะ ที่เราใส่ลงไปนะคะ เมื่อเสร็จแล้วค่ะในขวดที่หนึ่งเด็กๆก็อาจจะทำในส่วนของขวดที่สองขวดที่สามหรือว่าถ้ามีใครมีขวดพลาสติกที่เยอะกว่านี้แล้วก็รวมถึงมีหอมแดงด้วยก็สามารถทำได้ในจำนวนที่มากเลยค่ะ เสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหอมแดงของเรานะคะที่จะใช้ในการศึกษารากลำต้นแล้วก็ใบค่ะดังนั้นเด็กๆอาจจะทำได้ในลักษณะเดียวกันนะคะหลายๆขวดเลยนะคะและเมื่อสุดท้ายเลยนะคะทำเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องนำไปวางไว้ที่ไหนเอ่ย จะต้องนำไปวางไว้ที่เป็น ที่สว่างนะคะหรือว่าที่แดดส่องถึงนะคะเพราะว่าถ้าไม่มีแดดเนี่ยต้นไม้ของเราก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้นั่นเองค่ะ กิจกรรมนี้ก็เสร็จเพียงแค่นี้ค่ะจากนั้นก็แค่รอเวลาอีกประมาณเจ็ดวันนะคะรากและก็ใบของหอมแดงเนี่ยค่ะจะงอกขึ้นมาค่ะ และครูอุมีเคล็ดไม่ลับที่จะมาบอกกันค่ะสำหรับเคล็ดไม่ลับนี้นะคะเป็น เทคนิคที่ช่วยในการปลูกหอมแดงให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะอ่ะเพราะว่าเรามีเวลาน้อยเนาะ ค่ะสำหรับเคล็ดไม่ลับของครูอุในที่นี้นะคะเราสามารถใส่ เครื่องดื่มชูกำลังเล็กน้อยนะคะใส่เพียงเล็กน้อยลงไปในน้ำน้ำเปล่านั่นเองนะคะหรือว่าจะใช้เป็นผงชูรสนะคะผงชูรสยี่ห้อใดก็ได้ผสมลงไปในน้ำเพียงเล็กน้อยนะคะซึ่งทั้ง เครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผงชูรสเนี่ยค่ะจะมีสารที่ช่วยในการเร่งการเจริญเติบโตของรากนะคะแต่ขอย้ำนะคะว่าใส่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะถ้าใส่มากเกินไปนะคะอาจจะทำให้เกิดรากเน่าได้เช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็เสร็จสิ้นไปแล้วค่ะสำหรับการ ศึกษาในส่วนของรากลำต้นใบของหอมแดงนะคะในส่วนของขั้นตอนการเพาะปลูกค่ะแล้วก็เด็กๆไม่ต้องกลัวนะคะว่าครูอู้จะไม่ได้เห็นผลงานของเด็กๆเพราะว่าครูมีเรื่องจะใบ้ว่า จะได้เห็นแน่นอนค่ะเพราะว่าคิดว่าอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้าก็ไม่แน่ใจเราจะมีคาบ เอส แอล ค่ะดังนั้นเดี๋ยวครูอู้จะขอตัวไปรอเด็กๆในอนาคตเลยว่าจะขอดูต้นหอมแดงที่เด็กได้ปลูกกันนะคะ อย่าลืมเตรียมตัวปลูกหอมแดงแล้วก็เจอกันในคาบ เอส แอล นะคะสำหรับวันนี้นะคะก่อนที่จะจากกันไปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องโรงเรียนด้วยนะคะ เอช ดับเบิลยู เค Kids ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ บ๊ายบาย สู้ๆ ใครทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ดูก่อนได้นะ